ส่งหมดแล้ว
เฮ้ยวิ่งมาวิ่งมามีชาร์จมีชาร์จ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเออ
เดี๋ยวผมไม่มีปืนเลย หมดแล้วนะจะหมดแล้วนะ
โอ้
อ๋อแดด
อย่าบอกนะว่า
โอ้ย
respawn
นุ่ม นุ่มนุ่มคุณล้มได้แล้วนะนุ่ม นุ่มโดนไปหลายนัดมากเลยนะ
โอ้โหย้อนไกลมาก
ขับรถมาเลย
โอ้ยโอเคกว่าจะล้ม
ตกใจ อ้าว
โหม่วง ม่วงแบบม่วงตะโกน
หยุดเลยตรงเนี้ยหยุดละอย่างกับสงคราม
ไม่มีอะไรจะสดไปกว่านี้อีกแล้ว